ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากประชาชนและนักท่องเที่ยวว่าที่บริเวณสวนสาธารณะหาดกระทิงลายซอยสุขุมวิทพัทยาเศษหกส่วนหนึ่งตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงพร้อมนำคลิปความยาวประมาณเกือบสองนาทีมาเปิดเผย เพื่อแสดงถึงความเสื่อมโทรมของสังคมซึ่งวิดีโอดังกล่าวที่ชาวบ้านได้บันทึกไว้นั้นปรากฏภาพวัยรุ่นชายหญิงนั่งตักซ้อนกันอยู่บนโขดหินริมทางเดินเท้าโดยฝ่ายชายอยู่ด้านล่างผู้หญิงอยู่ด้านบน มือของฝ่ายชายจะลูบคลำไปตามร่างกายของฝ่ายหญิงตลอดเวลาในขณะที่ฝ่ายหญิงที่อยู่ในท่วงท่าขยับขึ้นขยับลงคล้ายกับกำลังมีเพศสัมพันธ์กันโดยสอบถามนักท่องเที่ยวผ่านทางโทรศัพท์ทราบว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดเมื่อเวลาประมาณสองนาฬิกาของคืนที่ผ่านมา ในระหว่างที่พาครอบครัวมานั่งเล่นที่ชายหาดสังเกตเหตุกลุ่มวัยรุ่นทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะมากันเป็นคู่ๆแล้วแยกกันไปนั่งคนละมุม ตามโคนต้นไม้บ้างมุมมืดบ้างแต่คู่ดังกล่าวที่ตนเองอัดคลิปคล้ายกำลังมีเพศสัมพันธ์อย่างโจ๋งครึ่มนั้นอยู่บนโขดหินซึ่งหากคนเดินผ่านก็จะเห็นอย่างชัดเจน ตนเองคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปห้ามปรามจึงทำได้เพียงบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่สวนสาธารณะหาดกระทิงลายพบว่ามีนักท่องเที่ยว นักเรียนนักศึกษาเดินทางมาใช้พื้นที่เป็นจำนวนมากได้พบกับนายสมชายสันอรุณอายุ หกสิบสอง ปีพนักงานรักษาความปลอดภัยของสวนสาธารณะหาดกระทิงลายเปิดเผยว่าในช่วงกลางคืนจะมีกลุ่มวัยรุ่นทั้งผู้ชายผู้หญิง เดินทางมาใช้พื้นที่บริเวณตลอดแนวหาดกระทิงลายและสวนสาธารณะแห่งนี้ทุกวันซึ่งบางกลุ่มก็เข้ามาปูเสื่อนั่งเล่นรับประทานอาหารแต่บางกลุ่มจะมาในลักษณะมั่วสุมทั้งคืนไปจนถึงเช้า เมื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวได้บันทึกวิดีโอไว้นั้นก็ได้รับการเปิดเผยว่าในช่วงกลางดึกก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปในจุดที่ลับตาเป็นประจำรวมไปถึงบางวันยังมีกลุ่มนักเรียนต่างสถาบัน ก่อเหตุทะเลาะวิวาทไล่ทำร้ายไล่ยิงกันอีกด้วยพนักงานรักษาความปลอดภัยนั้นก็ทำได้เพียงดูแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเท่านั้น อย่างไรก็ตามสวนสาธารณะหาดกระทิงลายนาเกลือตำบลบางละมุงนั้น ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเยาวชนเข้ามาใช้พื้นที่อยู่ตลอดเวลา จากเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นความเสื่อมโทรมและทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี เป็นอย่างมาก จึงอยากฝากให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ รวมไปถึงจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าสังเกตการณ์เพื่อเป็นการป้องปรามเหตุ ส่วนคู่รักที่มาพลอดรักสยิวกันกลางสวนสาธารณะนั้น เจ้าหน้าที่สภ.บางละมุงคงจะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
Get ready for some style. Horseshoes! They're handy to protect horse hooves, but they're also fun to toss around. So healthy! The more we care for the horse, the more